เอาสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพามา ชม สิบล้อดำดินนะครับ ทีมงานต่อแต่ครับ ตาทรายนะครับตาทรายหรือเปล่าไม่รู้ตาทรายหรือลูกชายนะ ครับผม นี่ครับมาดูเจ้าโรบอคอปสองสี่ศูนย์นะ ให้ท่านผู้ชมมาดูครับ รถห้างเลยหรือเปล่าไม่รู้ แน่น่าจับไปวิ่งอ้อยเหลือเกินครับแบบนี้ นอนอยู่ในรถนี่แบบร้อนๆเลยนะ ดำไปหมดเลยครับเราวันนี้ ยอมดำเลยไหมนะท่านผู้ชม นี่ โอ้ทำไมดัง ต้องหยอดน้ำมันนะดังนี้หยอดน้ำมันอย่างเดียวครับท่านผู้ชม อาจจะบีไม่หายครับต้องหยอดน้ำมันให้ซึม โอ้ยางแท้ด้วยนะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยครับคู่หนึ่ง ไม่รู้ว่าดังเพราะอะไรนะ นี่พามาดูครับเดก้า ขึ้นบอนะ ประมาณสามสี่เมตรนะครับ น่าจะเป็นวางหัวป่ะครับ แต่คัสซีอะไรเดี๋ยวดูก่อน โอ้เป็นร้อยเก้าห้านางฟ้านะท่านผู้ชม เป็นตัวแท้เลยนะ ครับผม เป็นตัวแท้ละเกียร์อีตันหรือ แซด เอฟ เล็กก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็น แซด เอฟ เล็กนะ อีตันครับผม ตันแล้วท่านผู้ชม เกียร์อีตันแล้วครับผม โอ้ แซด เอฟ ครับท่านผู้ชมขออภัย เป็นยังเป็น F เล็กอยู่นะ F เล็ก แรงอยู่แล้วครับเกียร์นี้ แต่เกียร์มันเปาะไปหน่อยนะครับ เป็นร้อยเก้าห้านะครับ ร้อยเก้าห้านางฟ้านะ ช่วงล่างใหญ่แล้วจบหมดแล้วครับรถคันนี้ เครื่องน่าจะเป็น น่าจะเป็นหก หก เอช เอช นะ เครื่องหก เอช เอช นะท่านผู้ชมน่าจะเป็นหก เอช เอช ครับฝามีเนียม งงไม่หมดแล้วครับรถแต่ละรุ่นนี่โอ้โหเยอะจัดนะท่านผู้ชม รถแต่ละรุ่นนี้ทำออกมานะ ต้องคนเป็นแบบ รู้จริงๆนะรู้แล้วเข้าถึงนะครับต้องมองให้ขาดนะครับรถรถมีหลายเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หก เอช อี หก เอช เค หก เอช เอช นะ หก เอช เอช ปั๊มเล็กปั๊มใหญ่อะไรเงี้ยโอ้โหมันมีเยอะมากเลยครับเขาทำออกมาทำไมเขาไม่ทำออกมาให้มันเป็นเหมือนกันครับผมก็ยังงงนะ ปล่อยตัวมาแล้วครับ เจ้าเด็กกล้านะ เด็กกล้าคันนี้นะครับเครื่อง หก เอช เอช สองร้อยยี่สิบห้าแรงนะครับผม เป็นตัวปั๊มใหญ่แล้วนะ อันนี้เป็นตัวปั๊มใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม อู้ ตกหลุมรักไปหนึ่งทีครับเมื่อกี้ กระเติร์เทปแล้วครับกระเติร์เทปแล้วนะ อ๋อ แหมใส่มาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะท่านผู้ชม รถวิ่งกันสามคันครับทีมงานผู้ใหญ่โจนะ เป็นเครื่อง หก เอช ปั๊มใหญ่นะ ไม่ค่อยติดกระบะเท่าไหร่นะ วันนี้มีสลูปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ